สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีขาลในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในคำทำนายของไพ่ชุดนี้ มันจะมีทั้งในเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องระวัง แล้วก็ในเรื่องการงานที่จะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่กำลังจะเข้ามา เรื่องแรกผู้จัดจะพูดถึงในเรื่องความสัมพันธ์ก่อน สิ่งที่ผู้จัดมองเห็น ตัวแทนของคุณหรืออาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ นั่นก็คือเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยพยายามประคับประคองในเรื่องความสัมพันธ์ นะ การที่เขาจะต้องเอ่อ รักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ตรงนี้ และในเวลาเดียวกันเขาจะต้อง เอ่อปกป้องตัวเขาเองจากการถูกทำร้ายนะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวนี่แหละเป็นคู่ครองของเขาเอง เพราะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ยก็เป็นพลังงานของไพ่ The Emperor เอ่อเป็นสิ่งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะปฏิบัติต่อกันอย่างไม่เป็นธรรม มองไม่เห็นคุณค่าไม่ฟังกันไม่ให้เกียรติกัน หมายความว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบ ไม่จำเป็นจะต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งไม่ไม่เกรงใจกันนะ บางครั้งเนี่ยอาจจะใช้คำพูดนะที่ทำร้ายจิตใจกัน เพราะไพ่ที่ผู้จัดเลือกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีคำว่า speaker แล้วก็ family นะทีนี้ในเรื่องคำพูดแล้วก็การกระทำบางทีเนี่ยมันไปทำร้ายจิตใจกันโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัว ฉะนั้นคุณก็ต้องตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเองว่าคุณกำลังทำแบบนี้อยู่กับคู่ครองหรือเปล่า คุณไม่เคยรับฟังความคิดความคิดเห็นของเขา ฉะนั้นคุณจะรู้ได้ยังไงว่าบางทีเนี่ยแม้แต่เรื่องคำพูดเนี่ยคุณก็ทำร้ายจิตใจกัน แต่ใครบางคนที่พยายามที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ ทั้งๆทที่หมดรักกันไปแล้วนะ เหลือแต่ความรับผิดชอบร่วมกัน เหลือแต่ความรู้สึกที่เป็นเป็นเหมือนหน้าที่ แล้วก็การที่เขาจะต้องเสียสละแล้วก็ยืนหยัดอยู่ตรงเนี้ย เพราะครอบครัว มันมีคำว่า family ที่ทำให้คนคนนี้เอ่อยังพยายามที่จะอดทนอยู่นะ แล้วไพ่ The Lover เนี่ยหมายความว่า ความรู้สึกความศรัทธาที่มีต่อกันเนี่ยมันหมดไป แต่ว่าเขา เลือกที่จะใช้ครอบครัวเนี่ยมาเป็นตัวยึดเหนี่ยวในความสัมพันธ์ให้ขับเคลื่อนไปได้ต่อ อันนี้คุณก็ต้องไปดูพฤติกรรมของตัวคุณเอง กรณีบางคนเนี่ยมีลูกมีเต้าด้วยกัน เขาก็พยายามที่จะอดทนนะ แล้วก็พลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ในเรื่องความสัมพันธ์ ที่ตอนเนี้ย เอ่อ เขาพยายามโฟกัสไปที่เรื่องครอบครัว ทั้งทั้งที่ในความรู้สึกเขาแล้วเนี่ย เขารู้สึกเป็นทุกข์เขาคิดที่จะ เอ่อออกจากตรงจุดนี้นะมีไพ่สองไม้เท้าแล้วก็ไพ่ แปดไม้เท้าเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยมอง หาการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีโอกาสเข้ามาฉะนั้นคุณก็ต้องตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเอง โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีลูกเต้าที่ว่าจะมาผูกมัดกันถ้าเป็นแค่แฟนแล้วคุณทำนิสัยที่ว่าเอาแต่ใจ นะไม่รับฟังอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรผูกพันกับคุณเนี่ยเขามองหาทางไปแล้วนะแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรเข้ามามีทางเลือกเข้ามา คุณฉุดเขาเอาไว้ไม่อยู่แน่นอนโดยเฉพาะ ที่มีพลังงานของไพ่แปดไม้เท้าร่วมอยู่ด้วยณตรงนี้เนี่ย ถ้าเขาเจอใครเจอรักทางไกลเขาไปแน่นอนเขาออกจากชีวิตคุณแน่ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ส่วนในเรื่องเอ่อการงาน สถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยอาจจะต้องทน อยู่กับ ในที่ทำงานหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่กดขี่ข่มเหงทำร้ายจิตใจกัน เป็นสถานการณ์ที่ถูกกดดันแต่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามอดทน กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณ มาทำงานต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะตอนนี้เหมือนกับว่าคุณก็กำลังชั่งใจอะนะว่าคุณจะอยู่ต่อหรือว่าคุณจะกลับบ้านดีนะเพราะมีไพ่สองเหรียญคุณกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไงดี คุณจะรับผิดชอบ เอ่อทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปไหมเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคนส่วนรวม เพื่อเงินนะ แล้วในเวลาเดียวกันคุณก็รู้สึกว่า ตรงณจุดเนี้ยมันยากที่จะอดทน เพราะว่าคุณมาจากต่างถิ่นแดนไกลคุณคิดถึงครอบครัว นะอันเนี้ยมันก็ทำให้คุณยิ่งเพิ่มความทุกข์เข้าไปอีก เนี่ย ครอบครัวเลยเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่หรือไปตรงจุดนี้ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณทนไม่ได้เนี่ยนะ หรือว่าคุณทนมามากแล้วไม่รู้จะทนยังไงเนี่ย มันมีโอกาสนะที่คุณ จะหมดความอดทนแล้วคุณคิดที่จะ ย้อนกลับไปละคือออกจากตรงจุดเดิมในเรื่องการงาน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ย กรณีบางคน ถ้าเกิดว่าคุณ อยู่ตรงนี้มานานแล้วคุณถูกเจ้านาย กดขี่ข่มเหงถูกบีบให้ออกจากงานนะเพราะเขาจะต้องการลด คนลดต้นทุนลดรายจ่ายแต่อยากให้ อยากให้ลูกจ้างเนี่ยทำงานหนักขึ้น ทีนี้มันก็จะมีกฎระเบียบอะไรต่างๆที่เป็นการกดดันเอาเปรียบลูกจ้างลูกน้อง แล้วบางคนเนี่ยที่ทนอยู่ตรงนี้นะก็เพราะว่าครอบครัวเพราะว่าเรื่องเงินทองแล้วเขารู้แหละว่าการที่จะออกไปหางานใหม่ๆเนี่ยมันมันก็ไม่ง่าย ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้านาย หรือว่าเจ้าของร้านอะไรพวกนี้ก็กดขี่ข่มเหงเขา แต่ไพ่ในอนาคตเนี่ยนะมันมีไพ่แปดไม้เท้ากับไพ่สองไม้เท้า ก็หมายถึงสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย คิดที่จะออกจากตรงจุดนี้แล้วแบบ หมดความอดทนแล้วหนึ่ง สอง หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะมีทางเลือกเข้ามาให้คุณได้ เอ่อไขว่คว้าหรือว่าคิดที่จะ มีการออกจากจุดเดิมมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอันนั้นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการงาน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยเอ่อ บางทีเนี่ยคุณอาจจะถูกบีบออกก็ได้หรือบริษัทเนี่ย อาจจะปิดตัวลง นะเขา ไม่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินอะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นสถานการณ์บังคับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่ผลักดันให้คุณต้องออกจากจุดเดิมอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องการงานของคุณ ก็ขอให้คุณมีสติแล้วก็โชคดีกับทุกการตัดสินใจแต่ที่แน่ๆนะนะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายในเรื่องการงานน่ะจะเกิดขึ้นแน่นอนส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ คือ ช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่ว่าใครบางคนกำลังตัดสินใจอยู่นะมีแผนการอยู่ในหัวสมองแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวก่อนคุณยอมปรับเปลี่ยนคุณยอมลดอีโก้ลง คุณอาจจะรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ได้นะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ